เจริญพรคุณนพพรวรรณพงศ์ผู้มีบุญผู้คำจุนพระพุทธศาสนาท่านนั้นเป็นผู้มากด้วยบุญญาศิษยาของมหาปูชนียอาจารย์บุญญาสารที่จะบอกในวันนี้เป็นสิ่งที่ครูบาได้ฝากลูกหลานถึงวิธีสร้างชีวิต ให้ชื่นบานจะทำการสิ่งใดก็เจริญอันมนุษย์ทุกอาชีพทุกสาขาปรารถนาลาบยศสุขสรรเสริญจึงสแสวงหาวิธีและดำเนินเพื่อก้าวเดินไปสู่ฝันจนชีพวายบางวิธีไม่ได้บุญไม่ได้บาป ที่ได้บาปก็มีอยู่อย่างมากหลายที่ได้บุญก็มีแต่น้อยรายมีบางรายทั้งบุญบาปได้พร้อมกันเรามาดูหลักวิชาของหลวงปู่ท่านผู้รู้แจ้งเห็นในฝันในฝันท่านบอกว่ามนุษย์ทุกคนนั้น มีดวงทันที่สถิตยอยู่กลางกายดวงธรรมนั้นได้ชื่อว่าเป็นดวงธรรมดวงที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ได้ดวงขนาดเท่าฟองไข่แดงของไก่เป็นดวงใสบริสุทธิ์อยู่ภายในดวงนี้นั้นอยู่ณฐานที่หก ไม่ระหกระเหินไปที่ไหนหากดวงนี้ยังอยู่ในภายในชีวิตสัยก็ยังอยู่ยังไม่ตายหากดวงนี้นั้นถึงคราวต้องลับกายก็ดับคือตายชีพสลายหากดวงนี้สุขใสสว่างไพรชีวิตกายมนุษย อุดมหากดวงนี้เศร้าหมองไม่ผ่องใสชีวิตใสก็ตกต่ำมีทุกข์ถมชีวิตจึงมีสุขทุกขระทมอยู่ที่ดวงทำกลมกลมในภายในหากจะให้ชีวิตมีสุขสรรก็ต้องมันทำดวงธรรมให้สุขใส ส่วนจะทำด้วยวิธีการอย่างไรเพื่อทำให้ดวงนิสัยก็ติดตามตอนต่อไปสักวันบุญนั้นอันแสนยอดเยี่ยมจะเทียมทัดฟ้ามหาสมบัติจะเต็มแผ่นดิน